สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่รองเลขาธิการกพฐ.มอบบ้านธารน้ำใจ สร้างบ้านใหม่ให้นักเรียน ประจำปี 2566 ค่ะ นายทีพวังคนันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานพิธีมอบบ้าน ธารน้ำใจ สร้างบ้านใหม่ให้นักเรียน ประจำปี 2566 ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 สำหรับโครงการธารน้ำใจสร้างบ้านใหม่ให้นักเรียน เป็นโครงการสร้างบ้านให้กับนักเรียนยากจน และด้อยโอกาส ช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในสภาวะยากลำบากและเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้พิจารณาคัดเลือกนักเรียนที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์การพิจารณาที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งได้ดำเนินการสร้างบ้านให้นักเรียน และส่งมอบให้กับนักเรียนได้อยู่อาศัยไปแล้วจำนวน 3 หลัง หลังที่ 4 ได้แก่นายบรรทัดชัยวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองเกิดซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ประสิทธิ์มณีวันเป็นเจ้าภาพหลักในการก่อสร้าง และมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคสมทบในการก่อสร้าง รวมทั้งจัดซื้อเครื่องใช้ในครัวเรือน ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 400,000 บาท ทางด้านรองเลขาธิการกพฐ.กล่าวเพิ่มเติมว่านับว่าเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดี ที่คณะกรรมการดำเนินงานได้ร่วมกันสร้างบ้านให้กับนักเรียนได้ช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดี ยากจนและด้อยโอกาสที่อยู่ในสภาวะยากลำบากให้มีความปลอดภัย และได้ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งผู้เข้าร่วมงานทุกคนทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการดำเนินงานครั้งนี้ พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเด็กและเยาวชนต่อไป